เทคนิคการเจริญสติแบบง่ายๆ เทคนิคที่สอง ผู้ปฏิบัติใหม่ ควรเริ่มจากการรู้อาการของลมหายใจที่กระทบกับปลายจมูก อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง นอน กิน ดื่ม ทำ พูด คิด อยู่ก็ตาม และรู้เท่าที่จะรู้ได้ อย่าใจร้อนวู่วาม อย่าตั้งใจมากเกินไป และระวังอย่าตั้งใจที่จะไม่ตั้งใจด้วย ฝึกใหม่ๆ รู้ได้น้อยก็ไม่เป็นไร เมื่อเพียรรู้อยู่บ่อยๆ ใจจะเริ่มคุ้นชินกับการระลึกรู้นั้นเอง สุขง่ายๆแค่ปลายจมูก พระมหาวิเชียรชินวังโส วัดวังหิน ตำบลพลายชุมพล อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก